พ่อสั่งยาจากทีวี ได้รับกำลังใจทั้งจากแฟนคลับแฟนเพลง รวมถึงกลุ่มคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตไปอย่างล้นหลามสำหรับศิลปินลูกทุ่งสาวจ๊ะ นงผณีมหาดไทย หลังเจ้าตัวออกมาแชร์เรื่องราวชวนใจหายที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อของตัวเอง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆ ในการระมัดระวังตัวเกี่ยวกับการสั่งยาที่ไม่มีอย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จากรายการทีวีหรือรายการวิทยุมารับประทานด้วยตัวเอง โดยเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกแชร์ผ่านช่อง TikTok จ๊ะ นงผณีซึ่งเผยให้เห็นภาพในตอนที่จ๊ะ นงผณีต้องพาคุณพ่อเดินทางไปยังโรงพยาบาลตั้งแต่รุ่งสางเนื่องจากคุณพ่อของเธอมีอาการตัวบวมอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังได้แนบแคปชั่นพ่อแม่บ้านไหนดื้อแบบนี้บ้างนานา รวมถึงบอกเล่ารายละเอียดเบื้องต้นของสาเหตุอาการป่วยมากับคลิปวิดีโอด้วย ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ชอบสั่งยาสั่งอาหารเสริมตามทีวีตามวิทยุนะคะดูตัวอย่างนะคะนี่คุณพ่อจะคือแบบว่าบวมสเตียรอยด์ค่ะทุกคน และที่สำคัญคุณพ่อแบบว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วย ก็เลยขาดโปรตีนด้วย ก็จะเป็นหนักหน่อยนะคะ อันนี้พามาโรงพยาบาลนะคะเป็นมาแล้ว 15 วันจะไม่เคยรู้เลยจนแม่โทรมาบอกว่าคุณพ่อตัวบวมมากๆ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังรอผลตรวจเลือดนะคะจะพาคุณพ่อมาหาหมอตั้งแต่ 5:30ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ 6:30ก็รอคุณหมอตรวจแล้ว นี่เป็นอาการที่แบบว่าน้ำไหลออกมาจากแผลระวังนะคะใครที่สั่งอาหารเสริมยาที่ไม่มีอย.ระวังแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วจ๊ะ นงผณียังได้ถือโอกาสนี้ตอบกลับคำถามแฟนคลับรายหนึ่งที่ส่งตรงมาถึงเธอว่า อัปเดตอาการหน่อยนะคะเพื่อเป็นวิทยาทาน ให้ยายกับแม่ที่ชอบสั่งแบบนี้มาทานคะโดยนักร้องสาวได้เผยถึงแผนการรักษาของคุณหมอ และเน้นย้ำว่า ให้ระมัดระวังเรื่องการซื้อยาที่ไม่มีอย.มารับประทานเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดกรณีคล้ายๆกันกับคุณพ่อของเธอ จะพาเข้าไปดูคุณพ่อในห้อง อันนี้ก็ลดลงบ้างแล้วนะคะ ขาลดลงบ้างแล้ว แล้วก็ทานไข่วันละ6 ฟอง ตอนนี้ก็หลับสบายดีนี่ทุกคนพอเข้ามาในห้องเราก็จะเห็นเลยนี่ขยาแปลกๆนะคะจะต้องมีนะพ่อฉันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทิ้งแล้วนะคะไม่รู้ว่าคือยาอะไรชอบแอบเอามากิน เอามาทาน ส่วนอันนี้เป็นยาที่คุณหมอสั่งยาที่โรงพยาบาลสั่งให้ทานนะคะตอนนี้อาการคุณพ่อรวมๆก็คือเพิ่ง2 วันที่คุณหมอสั่งให้ทานไข่6 ฟองแล้ว ก็ทานอาหารให้ครบ5 หมู่รวม ถึงเดินออกกำลังกายช่วงเช้าประมาณ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงประมาณ 15 นาทีนะคะที่จะต้องเดินออกกำลังกายเพื่อให้เจอแสงแดด เนื่องจากคุณพ่อจะเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วยแต่อันนี้ก็บวมลดน้อย ลงแล้วทานน้ำวันละ 2 ลิตรเป็นอย่างต่ำ และก็พักผ่อนให้เพียงพอ ยังไงก็ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายหรือว่าคุณปู่คุณย่านะคะที่ชอบสั่งยาหรืออาหารเสริมที่ไม่มีอย.นะคะไม่ว่าจะทางทีวีหรือวิทยุก็ให้ดูคลิปนี้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาพวกนั้นส่วนมาเป็นอุปโลกเป็นเรื่องโกหกส่วนมากนะคะถ้าไม่มีอย.นะคะยังไงก็ดูดีๆแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงคุณพ่อนะคะ